ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้ จะอยู่ติดกับ คลองน้ำนะครับติดกับถนนสาธารณะบนคันคลองนะครับเป็นถนนหินคลุกลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับจะเป็นถนนลาดยางขนาดสองช่องจราจรนะครับ ทางหลวงจังหวัดนะครับเข้าไปยังตัวหมู่บ้านที่อยู่ด้านในนะครับ เป็นบ้านกันผมนะครับ แปลงของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านกันผมนะครับตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเหนือที่เจ็ดไร่หนึ่งงาน สี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ จุดเริ่มต้นแนวเขตแปลงที่ดินนะครับจะเริ่มจากบริเวณนี้นะครับ มีเสาไฟฟ้าแรงต่ำนะครับ ผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับแนวเขตจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ ยาวตามแนวหลักนะครับจะเป็นหลักโฉนดนะครับ รังวัดตรวจสอบแนวเขตที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยาวไปที่สิ้นสุด จนถึงแนวคันนาด้านหน้านู้นเลยนะครับเหนือที่เจ็ดไร่หนึ่งงานสี่สิบเจ็ดตารางวา แปลงที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศใต้นะครับจะเป็น ถนนหินคลุกบนคันคลองนะครับมีเสาไฟฟ้าผ่านด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับจะเป็น คลองน้ำนะครับเป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนสี่เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหกนะครับ ถนนเพชรมาตุคา อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณหกร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับเลี้ยวเข้ามาบริเวณ ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านพระพุทธนะครับจะเป็นในส่วนของทางเข้า บ้านกันผมนะครับ แปลงของเรานะครับจะอยู่ห่างจากถนนลาดยางนะครับด้านหน้านะครับใกล้ๆนี้เองนะครับหกสิบเมตร จุดเริ่มต้นจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ไปจนถึงคันนาด้านหน้านู้นเลยนะครับ ของเราจะอยู่ติดกับถนนบนคันคลองนะครับยาวสองร้อยเมตรนะครับ ยาวคดโค้งนะครับตามแนวเสาไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับไปจนถึง รถของเราที่จอดอยู่นะครับ สองร้อยเมตรนะครับยาวคดโค้งตามแนวคันคลอง สองร้อยเมตร ที่ดินของเราจะเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตรนะครับ คลองน้ำที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับจะเป็นคลองน้ำสาธารณะ เป็นคลองน้ำนิ่งนะครับ คลองจะมีความกว้างอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับปัจจุบัน อาจจะมีผักบุ้งนะครับผักบุ้งผักกระเฉดน้ำนะครับ อยู่เต็มคลองนะครับดูภาพมุมสูงของเราประกอบได้นะครับ แปลงนี้ เป็นแปลงสวยเลยนะครับด้านในนะครับ ด้านในตรงไปนะครับจะเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านเป็นวัดเป็นโรงเรียนบ้านกันผมนะครับ เป็นชุมชนขนาดใหญ่ นี่นะครับถนนด้านหน้านะครับ เป็นถนนสาธารณะบนคันคลองนะครับกว้างห้าเมตรนะครับ ของเราจะอยู่คดโค้งตามแนวคลองเลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามจะเป็นบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ภาพมุมสูงของเราจะสวยงามมากนะครับ แปลงนี้สามารถมาจัดล็อกแบ่งขายได้นะครับหรือจะมาสร้างเป็นบ้านสวน บ้านพักส่วนตัวนะครับแปลงนี้ทำได้เลยนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับ อยู่ฝั่งขาออกจากตัวเมืองโคราชนะครับห่างจาก บริเวณ สามแยกหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับมาประมาณสิบห้ากิโลเมตร ก่อนถึงตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ นี่นะครับดินจะมีลักษณะเป็น ดินร่วนออกเหนียวๆนะครับ ทำนาปีละสองครั้งได้เลยนะครับบริเวณนี้นะครับดูภาพมุมสูงประกอบได้นะครับ อยู่ใกล้กับถนนลาดยางลงมาเพียงหกสิบเมตรแค่นั้นเอง ขายยกแปลงในราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับเนื้อที่เจ็ดไร่ หนึ่งงานสี่สิบเจ็ดตารางวานะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนดสองใบที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ มีคลองระบายน้ำนะครับ เสาไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินนะครับ มาจัดล็อกแบ่งขายทำกำไรต่อก็ได้นะครับหรือจะมาสร้างเป็นบ้านสวนส่วนตัวก็ได้นะครับ เนื้อที่กำลังพอดีนะครับ ด้านหน้าจะเป็น เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ มาถากถางทำความสะอาดปลูกเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นที่ริมคลองนะครับอยู่หน้าแปลงของเรา ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงของเราได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ